안녕하세요 สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ BABYMONSTER ให้ทุกคนได้ติดตามกัน ขอเริ่มที่เรื่องนี้กันเลยนะครับ เป็นเรื่องของ PHARITA แล้วก็ RORA นั่นเอง น้องแพรน้องดาอินสองสาวจาก BABYMONSTER ที่ตอนนี้ทำเอาแฟนๆที่เกาหลีเนี่ยเขาตื่นเต้นฮือฮากับความ visual ของทั้งคู่ เวลาที่อยู่ร่วมเฟรมเดียวกัน นั่นก็คือ PHARITA แล้วก็ RORA มีรูปเซลฟี่กับกระจกนะครับถูกปล่อยออกมา โดย PHARITA เนี่ยเป็นคนถ่ายรูปนี้ และก็มี RORA อยู่ข้างๆ ด้วยการชู 2 นิ้วเป็นท่าประจำ signature ของ BABYMONSTER เลย ทุกคนชอบชู 2 นิ้วกันมากๆ PHARITA เนี่ยจะใส่ blazer นะครับคลุมทับอีกทีนึง แต่ว่าชุดด้านในนั้นของทั้งคู่ก็คือวันที่ขึ้นโชว์ที่ SBS กายโยไดจอนซึ่งในวันนั้นแฟนๆบอกว่าชุดสวยกันมากๆ ทุกคนคือได้ชุดที่เหมาะส่งหุ่น ส่งความปัง ส่งความสวย visual กันตึงๆหมดเลย และ PHARITA กับ RORA เนี่ยเขาก็เซลฟี่กันนะครับ น่าจะเป็นถ้าไม่ห้องน้ำก็ห้องแต่งตัวนี่แหละ BABYMONSTER นอกจากซีนจะใหญ่มากๆแล้วบนเวที ความ visual ของทั้งคู่เนี่ยเวลาที่ร่วมเฟรมกันก็ซีนใหญ่ซีนโต กินกันไม่ลงเลยนะครับระหว่างพี่แพรแล้วก็น้อง RORA จนแม่เกาก็บอกว่านี่แหละคือคู่หู visual แห่งวง BABYMONSTER ที่อยู่ร่วมเฟรมกันทีไร ความ visual ก็จะแบบว่า balance ไม่มีหนักซ้ายหรือหนักขวาเลย เพราะว่าทั้งสองคนสวยแบบเป๊ะ ความสวยแบบตาชั่งไม่มีเอ็นเอียงนะครับแม่เกาเขายกให้ขนาดนี้ก็คือต้องยอมแล้วแหละกับความ visual ตัวตึงของทั้ง PHARITA ตัวแทนไทยแลนด์แล้วก็ RORA ตัวแทนเกาหลี แม่เกาเนี่ยอวยความสวย BABYMONSTER กันฉ่ำมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะ PHARITA ไม่ว่าจะรูปไหนชุดไหนลุคไหนเนี่ยแม่เกาเขาก็ชื่นชมหมด ทั้งเรียกคิมริต้าบ้างละเรียกเจ้าหญิงบ้างละเรียกคุณหนูบ้างละสำหรับดาอินหรือว่า RORA นั้นนะครับแม่เกาเขาก็เรียกร้องเรียกร้องอยากให้แสดงซีรีส์อยากให้หนู RORA รีบโตแล้วก็เข้าสู่วงการซีรีส์กันสักที อยากจะเห็นแล้วว่าฝีมือการแสดงของดารานักแสดงตัวเล็กตัวน้อยในวันนั้น พอถึงในตอนนี้เนี่ยจะปังขนาดไหน และนี่คือเรื่องราวนะครับความสวย visual ที่แม่เกาเขาชื่นชมกันมายกให้เป็นคู่หู visual ของ BABYMONSTER ความสวยที่ร่วมเฟรมกันแล้วไม่มีตาชั่งเอียง ไม่หนักซ้าย ไม่หนักขวา ไม่มีเอ็นเอียงใดๆทั้งสิ้น เป็น Miss Korea แล้วก็ Miss Thailand แฟนคลับยกย่องความปังนี้ให้กับ PHARITA และ RORA คลิปนี้เราแวะอัปเดตเพียงเท่านี้ใครเห็นด้วยกันบ้างอย่าลืมเม้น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 กันมานะครับแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้ากดไลค์กด sub กดแชร์กันด้วยนะทุกคน สวัสดีครับ 안녕.